นี่มาถวายเพลมื้อนี้อยู่ มาถวายเพลอยู่วัดศรีมงคลบ้านนาเกาะพี่น้อง หล่มเก่าเพชรบูรณ์เฮามาเฮ็ดเพล ถวายเพลยังงานใหญ่แต่น้อยๆญาติพี่น้องเฮามาเฮ็ดกับข้าว ใส่ผ้าข้าวจังหัน นี่พวกพนักงานใจบุญทั้งหลายนี่แม่นเบิดพี่น้องอันนี้นะ ได้บุญได้กุศลนำกันเบิดนี่นะนี่ นี่กำลังแต่งผ้าข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวยกโชว์ก่อน
โอ้ยโซโล่นี่เอง โซกับให้ครูบาสั่นตัวเนาะบอกแตงโมก็โซเหมือนกันนะครับ
เอฟ ซีนาเกาะ
ลาบหมูป่าค่ะ
อืม เอฟ ซี นาเกาะ
ลาบหมูป่าจ้า
สว่างชาแนล
อันนี้ลาบหมูป่าอีกโอ้โถเห็นผมจะเนี่ยแซ่บๆนี่มีอย่างนี้
ลาบหมูป่า ไก่ย่าง
ไก่ไก่ย่างนาเกาะไม่ใช่วิเชียรเหรอ
ไก่ย่างลิ้นหมูย่าง กุ้งย่าง
โอ้ไก่ย่างวิเชียรใช่ไหม
จะย่างย่างนะมัน
ย่างนะเกาะไก่ย่างนะ
ฝนตกมันก็เลยบ่เปียก
ไก่ย่างนาเกาะโอ้นี่ลาบหมูป่าพี่น้องซื้อมาจากอุดรเมื่อวานนี้ แต่พลละมักได้หมูป่าเนี่ย
ผักกับปลา
อืม
นอคานอเกลือยา
อืมเยอะแยะเลยมันบอก
เออ
อ่ากำลังแต่งพระเข้าเฮ็ด
เจวเจอ
เฮ็ดเพน
หน่อไม้
หน่อไม้ไร
เออ
เออพาพูดค่ะ
แยกอันนึงทางพุทธอันนึงแดง
อ๋อ
ไปหาพระพุทธก่อน แม่ยายไปหาพระพุทธ
จัดกลางจัดแจงอาหารบ่คือ บ่คือกันแน่นอนไทยกับลาวบ่คือกันแน่ อืม จะอ้ายจะน้องเขาเบิดมาทำบุญพี่น้อง ช่วยกัน
พี่โก้ย่างละสาม
ช่วยกันช่วยกัน
แต่อันนี้
จัดกำลังจัดโต๊ะ จัดโต๊ะโอ้โธ่ทรพีหักเลยบัดนี้
ตากเอาจนหักนะ
อืม
นี่พูดเดี๋ยว
โอ้ยมันไปใส่ไปได้สองเป๊กหรือบ่ทรพีจนงอลงคล่องแล้วนะ เออ ผู้เรียนนี่สิได้เปิดเปิดเพลงให้เต้นได้เนี่ยยายเพชรซื้อสปีกเกอร์ไมค์บลูทูธมาเปิด
อันหยังเพลงหยัง
จักแล้วให้
บ่เต้นแล้วอีลองลูกเดียวย
พนักงานเต้นมาซะเนี่ย
ายเอาบอกแบ่งบอก เอา เอาแต่มันไปซื้อๆอย่าเอาเคียงมันไป
<laughs>
มาพี่ ผักข้าวน้อย เดี๋ยวเอาจานน้อยมาเอาจานน้อย
ป่าไปนีไทยนี่นะแต่งห่อข้าวบ่เป็นแต่งห่อข้าวไปแต่งเพนแต่งเพน เฮ็ดสามพาว่าซั่นนี่ นี่มาเบิ่ง เพิ่นเพิ่นแต่งแล้วเพิ่นก็สิเอามาวางไว้จังซี่บ่คือคนลาวเฮาได้เนาะไทยนี่ดิ แต่งอันนี้เพิ่นก็แต่งมาจังซี่แต่ละโต๊ะเพิ่นสิสั่นแนวนี้นี่ยังบ่แล้วเทื่อ ถ้าแต่งแล้วซะก่อน เพิ่นแต่งแล้วแล้วเฮาก็สิอันนั้น วันนี้มาเพลเด้อพี่น้องเด้อมาเพลอยู่บ้านนาเกาะเฮา ถ่ายให้เบิ่งเบิด Savang Channel เฮามื้อนี้ มีแต่ลูกแต่หลานมาซอยกันแต่งพระเข้าเฮ็ดเพลว่าซั่น บ่คือคนลาวเนาะบ่คือกันเด้ อันนี้ของไทยเขาจะเฮ็ดแนวนี้เบิ่งเอาเด้อสปปลาว เขาเจ้ามาถวายเพลบ่คือลาวเฮาเด้ อันนี้ของไทยต่างกันหน่อยนึง เขาเจ้าสิเป็นพาน แล้วก็มีโต๊ะให้ แต่ละองค์ละองค์ว่าซั่นนะเอามาเบิ่งเอาสิถ่ายให้เบิ่งยาวๆหน่อยนึงเนาะ ประเพณี กำลังเตรียมแต่งแต่งเฮ็ดผ้าเข้านี่
เอาไปวางไว้พุ่น วางพุ่นแล้วก็ยกไปใส่เข้า
โอ้ให้เฮ็ดมาเออพวกกันน้อยเฮ็ดมาให้เพน นี่ คันแต่งแล้วเพิ่นก็สิเนี่ยครูบามันก็สิมานั่งสั่นแล้วบ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง บ่คือแคนาดาบ่คือสปปลาวนี่เพิ่นแต่งไว้แต่ละบ่อนละบ่อนเพิ่น
พระหกพระหกลืมไปพระหก พระหกเน้นหนึ่งกับเจ็ด
ยืนดูเฉยๆไม่ต้องทำอะไรทำไม่เป็นดอกเธอ อืม แล้วเราก็จะเบิ่งเฮ็ดแนวใดเนาะอืม เราก็จะเห็นประเพณีเฮากับประเพณีสปปลาวคือกันบ่ คล้ายๆกันบ่ แต่อยู่ลาวเขาเจ้าใช้ผ้าเข้าตากอันนั้นแม่นบ่อันมีตีนน้อยๆเนาะ อยู่ลาวเขาเจ้าเฮ็ดเป็นตีนผ้าเข้าน้อยๆหั่นแล้วก็ยกไป แบบนี้ว่าอันนี้อันนี้มันบุญใหญ่อันนี้มันอันสันเพนธรรมดาซื่อๆเออเพนนี่ดิที่จะไม่ออกเอาเครื่องมาแล้วก็มาแต่งอย่างนี้ก็ยกไปให้ตู้จริง
โต๊ะโต๊ะทั้งสอง น้ำจิ้มมา
มันยังขึ้นมาหลายด้วย โอ้ อืมโอ้นี่ดิครับเพิ่นแต่งแล้วแล้วก็ประมาณนี้พี่น้องโอ้นี่นี่
หมุน
มีแกงมีมูลอยู่พุ่นน่ะมันบ่พุ่น มีลาบหมู ไก่ย่างกุ้งย่างโอ้มีแกงอย่างนั้น แกงอย่างพวกนี้เนี่ยมีน้ำพริก โอ้โหโอเคเบิ่งโต๊ะนั้นดูบัดนี้โอ้ครูบาก็กินแบบหมุนๆบ่วินหัวบ่เนาะ โอ้คักดี <laughs> นี่คือกันพี่น้องคือกันนี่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 แหละ เป็นแล้วมิตรพระเนนบ่เฮาก็บ่จักแล้วแต่งไว้แล้วบัดนั้นได้โมงแล้วเพิ่นก็มาแล้วบัดนี้นี่พวก ไฟไม่ออก เนนคือหมุนบ่ได้ซะนะของเนนนะ
บ่เนนบ่มีอันหมุน
<laughs> โอ้ยบ่บวชเป็นเนนดอกซั่นสิบวชเป็นพระพุ่นล่ะได้หมุน
เนนบ่มีอันหมุนอันของพระมีอันหมุน
อืม <laughs> เนนไม่ได้หมุนนะครับหมุนแต่พระอืม
เออหมุนจะ
อืม
อันนี้อันนี้น้ำจิ้มบ่มีนะ ผลไม้ก็สดๆร้อนๆเลยบ่ป้า
บ่คักดีว่าบ่เอาเคียมมาพร้อมเนาะอือ เอาเอาเคียมันมามาพาดอยู่วัดพี่แล้วเนาะเออ มาซื้อแนวมีในหลายเท่าละผลไม้ก็ได้ บ่มีว่ะ อยู่ไทยอยู่นั่นนี่ว่ะ โอ้อยู่ลาวคือกันว่ะ ธรรมดามันบ่มีในแม่ง ยากมันบ่อือ สร้างหลายครูบาเคลียร์ออกเอา
เสียเอง
อืม
มักทุเรียนมันบ่มีเด็กซั่นนะ
ทุเรียนสั่นบ่ได้ครูบาแล้วบ่สบายมันคิวเออเอาไว้เอาไว้ใช่ไหม
โอ้ว่าหั่นติ
เอาไว้อ้าวแล้วบ่พากันซื้อเบิดเนาะยายรวยแฮงมักอือ
เอาเพิ่นมักเด้เพิ่นมักทุเรียนโอ้
นั่นน่ะอีเพชรก็ขี้ร้ายเห็นบ่หั่นน่ะอือ เอ้าเมตู
บ่อนเฮาแวบ่มีบ่อน
เมตูมักหยังก็ซื้อมาใส่ตัวเนาะอือ
มีใส่อยู่บ่อนอื่น
พอลุงก็คิดเห็นแต่หมูป่าลูกเดียวนะ ตุพลเด้โอ้ตุพลละมักเด้นะเออ
เอาไว้ เอาเสร็จแล้วทีละคำเด้อ
โอ้ตีละ
ตีกันเลย
โยมเสร็จแล้วตีละครัง ยันยันเบิดระฆังอยู่ไสล่ะระฆัง ระฆังอยู่ไหนระฆังไอ้ สจได้ไปตีระฆังนะอยู่ไสโอ้ เอาลั่นระฆังสิลั่นยังไง โอ้ระฆังกับเข้าขี้สนิมจังล่ะ โอ้ โอ้ ไม่ธรรมดานี่หว่า มาผู้สูงใช่ไหมปีนี้เนี่ยเนาะสูง นั่นแหละร้อยเจ็ดสิบโอ้สูงสูง สูงจังเลยเรียนอยู่มได้ละมห้าเอออีกปีนึงเนาะมหกมห้ามหกก็ไปเรียนฮอตเสร็จบัดนี้ อ้าวสวัสดีจ้าคุณยายอืม มาอีกแล้วครับ บุญวาสนามีได้แต่มาเรื่อยๆแนวนี้นะ ถือเลขแม่สิมาอีกนี่นะ แต่ว่ากลับไป กลับไปสุดนี้นะสงสัยจะนานได้มาเพราะว่าหนี้ตัวเก่ายังไม่หมดเลย <laughs> หนี้ตัวเก่าไม่หมดต้มใหม่มาอีกแล้ว <laughs>
อันบัตรบอกว่าบนตินที่หลายของบ่
โอ้ยบ่จนว่านั่นแหละเนาะ เอาเลขแล้วเลขผู้น้อยๆให้ขี่รถมาหาพอลุงเลยถามว่า เลขออกอะไรวันนี้ถ้าถูกใจนางฟ้าหมดเลยสั่นอบอบ <laughs> อาถามเขาเลขกบเป็นหยังเขาก็ว่าสองสี่หกสี่บ่ อืมคันเอาเพชรบ่ปิ้นให้ก็บ่ได้เด้น่ะซื้อบ่เป็นเด้ ก็ซื้อแต่สองสี่หกสี่
กูซื้อตั้งยาวมาคือว่า
โอ้ซื้อบักยาวๆพันหนึ่งมึงไม่เป็นอย่างพันสองขึ้นหน่อยแท้วะ อ้าวเขาบ่เคยซื้อบ่รู้จักเนาะ
นี่นี่เอาเพชรเงินสองสอง สองเงินเป็น
มีที่ใบละพันละเพิ่นใส่จักเท่าใดสิใส่อยู่องค์เท่าใดก็ใส่ละมาอะไรอะนะไม้ มันบ่ได้ไปแตกบ่
สองกับองค์
มีบ่ล่ะ
เดี๋ยวเราแจก
เด้บัดนี้แตกแล้วเราเป็นอย่างนี้มาเบิ่งดูบัดนี้ สามองค์วะนี่เป็นแนวนี้นี่ นี่มันขวดน้ำสามอัน ขวดน้ำสามอันสามองค์ใช่ไหม
บริสุทธิ์
สาม ตัวนี้ก็สามคือกันโอ้สามสาม แก้วบริเสร็จเสร็จให้แม่บ่งามมันเกิดชาติหน้าหน้าบ่เคียงเลย ใครลีตัวเจ้าเฮ็ดอยู่วัดต้องเฮ็ดงามๆอืม โอ้ยแขกบ่ได้รับเชิญมึงตายบัดนี้เฮ็ดจังได๋บัดนี้ ยืนอยู่หั่นล่ะเจ้าน่ะไล่มันอยู่หั่นเบิดมือน่ะ ฮักษาให้ฮักษาแต่ลาบหมูอย่าให้มันไปตอม
อ่าตีละครั้งนานมาแค่
ว้ายตีละครั้งละคือ เออนานมาในแมงวันบักหลายๆนี่นะ
มาเอามา บ่ติดบ่ติด
เปิดพัดลมไล่มันบ่ได้ใส่พัดลม
พัดลมพัดลมมา
แต่พัดลมเปิดไล่ไม่ได้ไปนี่นะ
ไม่รู้น้อง
ดินี่ไปใช้มันบัดนี้นะเออเรียบร้อย เชิญมันบัดนี้นะ
โอ้เฮงกันเลยนะ
เฮงแล้วผมว่าพวกเขาจะไปอยู่ดีๆมันยิน
เข้าเย็นแบบนี้รู้
มาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงระฆังแล้วยังบ่มาปะนี่ อะไร อะไรคุณ
เทียนน้อยบ่ได้ต้องเทียนใหญ่เดี๋ยวบ่ทันยิ้มเทียนเบิดเลยยุ่งไม่เห็นนุ่ง
เนี่ยเข้าสายนะ แต่ยามใด
มาเมื่อคืนนี้มาเมื่อคืนนี้เมื่ออื่นเขาก็จะไปกรุงเทพกลับละ เขาไม่ได้มาโดนปีปีนี้นะ มาด่วน มาเฮ็ดบุญให้น้องชายอยู่ลาวบุญร้อยวัน สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราเมียสองมือสามมือเป็นเดือนแล้วเจ้าว่าหัวหน้านางรำเนี่ยเจ้าว่า
อืม
นะอีจัดอันนี้เนี่ย รำมาวัดก่อน ได้นะ รำรำต้อนรับก่อน
ไปหา ไปหาสายแม่
เออ
หาสายกระถินแม่มันจะมีแล้วปีนี้ฮะ
นั่งกับโต๊ะได้บ่ได้ มานั่งละแม่
มาตัวพี่
มานั่งเนี่ย
ยกมาเก็บขึ้นมาเมื่อกี้
พระ พระสันละโยมสันบัดนี้นะ พระสันแล้วโยมก็สัน
เนี่ยสุดกินอีก แรงก็กิน พี่มงแรกก็ยังอือว่า
บ่ได้ไปบ้านผมจะหน่อยวันนี้ ไว้อยู่วะ โอ้ย บ่ลืมลืมบอกเบียงไว้ให้กินด้วย โอ้นี่วะ มันกินอยู่บ้านไหนบ่กินอยู่นี่นะ พระสันแล้วโยมก็สันต่อ แซ่บบ่แซ่บบ่อร่อยบ่อืม แซ่บได้เนี่ย
กดแจงกดขาเอาไว้นี่นะ บอกไปนำเลยว่าโคตรระวัง ไปมาแล้ว
หือ
ยังยังถึงยังบ่
ผู้ใด
ว่าง
เออแม่นนะครับแม่นนะ
เป็นผู้มีวันนี้
ฮะ
นี่
เอ้า
ไปแม่ก็คือเก่านี่เลย
คือเก่าบ่
อันจำได้บ่ที่ควยขึ้นภูหัวงามนะ
จำได้อยู่นั่นเนาะขี่ควายขี่ไปเฮ็ดผู้งามก็ไปเฮ็ดไปเฮ็ดห้วยอีหม้อก็ไปเฮ็ด
เออไปเห็นให้ห้วยหม้อกับแต่จวดว่ะตาข้าวโพดอ่ะ
อืม อืม มันทำบ่จะใครจะจื้อแล้วมันดุนหลายแล้วเนาะแต่ว่า จื้อแต่ว่าไปเฮ็ดนั่นแหละอืม มันก็ไปหลายปีแล้วเนาะสามสี่สิบปีแล้วเว้ย
อืม
ลูกสาวเฮาก็จนสามสิบปีแล้ว
เลิกไปพูดเมื่อไหร่
มื้ออื่นจะไปกรุงเทพมื้ออื่น
อ๋อ
ไปอยู่กรุงเทพจักสองคืนแล้วก็กลับละมันบ่ได้มาโดน
อืมอืม
มาทำบุญร้อยวันหาพี่น้องเมียอยู่สปปลาว เฮ็ดบุญร้อยวันเสียวันเดือนสามนะ มาด่วน บ่เอิ้นสจมากินข้าวซะนะ สจไม่กินข้าวหรือสจไปใช่ไหม